คำอธิษฐานขออโหสิกรรม กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัญจิจจะกัมมัง อสัญจิจจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กรรมใดๆที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ในชาติใดๆก็ตาม โดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ขอให้เจ้ากรรมและนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ให้เขาเหล่านั้นมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปโดยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จด้วยเถิด นิพพานะปัจจโยโหนตุ